ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ พอดีมีเพื่อนสมาชิกถามว่า เราสามารถที่จะตัดแต่งกิ่ง ได้หรือไม่หรือกิ่งแขนง กิ่งที่มันแซมข้างใน มีความจำเป็นแค่ไหนอย่างไรนะครับ ก็เลยอยากขออนุญาต เพื่อจะตอบคำถามโดยหลักการโดยทั่วไปเป็นไงครับเพื่อนสมาชิกโดยหลักการทั่วไปเขาใช้คำว่าตัดห้า เก็บหกนะครับ คือกิ่งแขนงหรือกิ่งที่มันแซมภายในนะครับมีอยู่ห้า ห้าประเภท หรือห้าลักษณะอาการที่เขาต้องตัดนะครับยังไงก็ต้องตัด เพราะว่าไม่เป็นผลดีต่อต้นนะครับแล้วก็เก็บหก คือเก็บหกนี่คือคือรักษาไว้คือเก็บไว้นั่นเองนะครับอยู่หกข้อด้วยกันนะครับผมจะสรุปพอให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อ ทำการประกอบนะครับ อภินาทำการประกอบดูแลในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะครับ ห้าอย่างมีอะไรบ้างที่จำเป็นจะต้องตัดออกนะครับสำหรับเป็นกิ่งแขนง หนึ่งกรณีที่มี คือกรณีที่ทุเรียนมีดอกนะครับทุเรียนที่มีดอกเริ่มตั้งแต่เหยียดตีนหนูขึ้นไปนะครับ ไม่ควรเก็บไว้นะครับที่เป็น ใบแซมหรือกิ่งแขนงหรือกิ่ง ข้างในนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิ่งกาฝากเนี่ยอย่างกรณี ยอดนี้ก็เช่นกันเขาเรียกว่าแขนงในนะครับเนี่ยตัวนี้แขนงในนะครับ ก็ตอนช่วงที่มีดอกแล้วไม่ควรเก็บเพราะว่าจะต้องไปแย่งอาหารนะครับไปดึงพลังงาน จากใบแก่แล้วก็ ทำให้ดอกนั้น มีปัญหาหรืออาหารไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ สองครับ คือจะตัดทิ้งกรณีทรงพุ่มทึบเกินไปไม่โร่งไม่โปร่งป้องกันเชื้อรานะครับโดยเฉพาะฤดูฝนนะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นกิ่งแขนงหรือกิ่งในนะครับพอโดยภาพรวมนะครับเราเดินยืนยืนอยู่ห่างประมาณสัก สองถึงสาม เมตร ดูแล้วแสงสาดส่องไม่ทะลุนะครับลมไม่โกรกในช่วงฤดู ฝนนะครับใบมันทึบเกินไปจำเป็นต้องตัดออกนะครับไม่ว่าจะเป็นกิ่ง แขนงที่มันเป็นกิ่งกระโดงหรือจะเป็นแขนงเล็กๆแซมใบนะครับ อย่างไรก็ต้องให้ให้โปร่งเข้าไว้นะครับโดยเฉพาะฤดูฝนมันจะทำเป็นอพอมันทึบเกินไปนะครับแสงส่องไม่ถึงเชื้อรานะครับก็จะ มักจะเข้านะครับจำเป็นต้องตัดนั่นคือประเด็นที่สองประเด็นที่สามครับจะต้องตัด ถ้าต้นมันสมบูรณ์นะครับถ้าต้นมันสมบูรณ์ ในช่วงฤดูอากาศหนาวนะครับฝนทิ้งช่วงนะครับถ้ามันต้นสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะตัดได้นะครับ คือเราต้องดูดูใบก่อนนะครับดูใบดูกิ่งดูก้านก่อนถ้ามันสมบูรณ์ต้นอวบต้นใหญ่แทงยอดดีอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้ากิ่งพวกนี้ก็จะไม่มีประโยชน์นะครับก็สามารถที่จะออกได้เลยนะครับพวกนี้ถ้าต้นสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าต้นไม่สมบูรณ์นะครับถ้าต้นไม่สมบูรณ์ให้เก็บไว้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าใบไม่พอเลี้ยงต้นนะครับจำเป็นต้องเก็บนะครับหรือใบ อาอาจจะเหลืองอาจจะร่วงประมาณนั้นนะครับก็ก็ถ้าต้นไม่สมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะด้วยอาการไหนก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้เก็บไว้นะครับ และตัดที่ห้านะครับ ให้ตัดหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ ให้ตัดหลังการที่สี่นะครับตัดหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อให้ แตกใบอ่อนฟื้นฟูสภาพต้นนะครับโดยทั่วๆไปนะครับใบก็จะเริ่มที่จะออกมาหลังที่มีผลผลิตแล้ว แล้วก็ชาวสวนก็ตัดผลผลิตแล้วนะครับก่อนที่จะล้างสารก่อนที่จะทำความสะอาดก่อนที่จะฉีดยาเพลี้ยยาแมลงนะครับ เชื้อราต่างๆจำเป็นต้องต้องเอาเอากิ่งแขนงออกนะครับโละให้โปร่งให้โล่งเลยแล้วก็จัดแต่งทรงพุ่มนะครับให้มันเป็นทรงฉัตรทรง อะไรที่มันยื่นออกไปยาวเกินไปชิดเกินไปถี่เกินไปนะครับ ให้เอาออกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ฉีดยาลายาเพลี้ยยาแมลงอัดลงไปเขาเรียกว่าล้างต้นนะครับในประมาณนี้นะครับข้อสี่ข้อที่ห้าครับ คือจะตัดกิ่งแขนงได้กรณีแบบไหนกรณีที่ ที่ที่เป็นกิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงหมายถึงว่า ทุกช่วงจังหวะนะครับถ้าสมมติว่า อ่าขึ้นมาอย่างเงี้ยโดยปกติเรามีกิ่งกระโดงอยู่แล้วครับโดยปกติเรามีกิ่งกระโดงแต่บังเอิญนะครับมันแตกยอดเป็นกิ่งกระโดงแซมนะครับจำเป็นต้องเอาออกนะครับจำเป็นต้องเอาออกเพราะว่ามันจะกลายเป็นแย่งเขาเรียกว่าเป็น กิ่งประธานนะครับกิ่งประธานนี้เอาไว้แค่ แค่อันเดียวก็พอยกเว้นที่มันแตกแบบ อีกแบบคล้ายๆว่าเราตัดที่ปลายยอดนะครับพอตัดปลายยอดอย่างเงี้ย มันออกเยอะเลยกิ่งแขนงนะครับมันจะแย่งกันเป็นสี่ห้ากิ่งเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องตัดเหลือไว้แค่อย่างมากก็แค่สามกิ่งพอนะครับในกรณีที่เป็นกิ่งกระโดงนะครับหรือบางท่านเห็นว่ามันอาจจะกิ่งเล็กบ้างกิ่งไม่สมบูรณ์บ้างก็ตัดออกก็จะเหลือแค่กิ่งเดียวอย่างนี้ต้องดูหลายๆอย่างองค์ประกอบนะครับ ว่าเอ๊ะต้นของเรามันเหมาะที่จะเอาไว้กี่กี่กิ่งนะครับยอดกระโดงนั่นเองนะครับแต่ถ้ามันสี่ห้ากิ่งยังไงก็ต้องเอาออกแล้วก็เหลือไว้เฉพาะที่มันสมบูรณ์และเป็นกระโดงแท้ๆจริงๆนะครับอย่างกรณีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ สี่ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็มีห้าข้อนะครับมีห้าข้อในกรณีจำเป็นต้องตัดนะครับจำเป็นต้องตัดแล้วหกข้อล่ะหกข้อที่จำเป็นต้องเก็บไว้นะครับกิ่งทั้งกิ่งกระโดงกิ่งแขนงอะไรก็แล้วแต่นะครับกรณีที่จะเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนหนึ่งกรณีทุเรียนเราใบเหลืองนะครับแล้วก็ใบเป็นโรคหมายถึงว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับถ้ามีกิ่งแขนงหรือกิ่งกระโดงอะไรก็แล้วแต่จำเป็นต้องเก็บไว้นะครับเพื่อให้เขาช่วยในการสังเคราะห์แสงช่วยดึงพลังงานนะครับ เอ ที พี นะครับจากใบแล้วก็ทำให้หมุนเวียนเลี้ยงลำต้นเลี้ยงกิ่งเลี้ยงรากเลี้ยง ยอดทั้งหลายทั้งมวลจำเป็นต้องเก็บไว้นะครับนั่นคือกรณีที่ทุเรียนเราไม่สมบูรณ์ใบเหลืองหรือเป็นโรคนะครับสองเราเก็บใบแขนงไว้ในกรณีใบบางใบห่าง นะครับใบใบห่างใบร่วงนะครับใบบางใบห่างใบร่วงก็หมายถึงว่าอย่างกรณีแบบนี้นะครับเนี่ยที่เป็นต้นตัวนี้แหละนะครับเนี่ยบังเอิญว่าข้างในเนี่ยครับเนี่ย มัน มันใบบางก็คือมันร่วงนะครับมันเหลืองร่วงมันก็ออกยอดออกมาอย่างนี้นะครับถ้ามันมีแขนงอยู่บ้างก็เก็บไว้ได้นะครับก็เก็บไว้ได้เพื่อเพื่อไม่ให้ใบมันบางจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะเข้าสู่ฤดูฝนกับเอ้ยไม่ใช่กรณีตัว กรณีที่เข้าสู่ฤดูหนาวกับฤดูแล้งนะครับจำเป็นต้องเก็บนะครับก็ก็ ไม่ควรเอาออกนะครับ เพราะว่าอาหารมันจะไม่พอนะครับการสังเคราะห์แสงบางจังหวะนะครับกิ่งกระโดงก็สามารถช่วยช่วยสังเคราะห์แสงได้ด้วยเนี่ยเช่นกระโดงตัวนี้ที่มันแซมขึ้นมานี่ครับเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ ใบบางนะครับแล้วแสงแดดก็ส่องถึงก็สามารถสังเคราะห์แสงดึงพลังงานมาช่วยได้เช่นกันนะครับ ข้อถัดไปครับกรณีรับสารแพคโคนะครับจะเก็บไว้นะครับไม่ว่าจะกิ่งแขนงกิ่งกิ่งกระโดงก็แล้วแต่นะครับที่มันแซมข้างในก่อนที่จะ ฉีดสารแพคโคนะครับเพื่อที่จะ ทำคือเตรียมการเอาดอกนะครับถ้ามันโล่งเกินไปนะครับสารแพคโคมันจะโดนโดนท้องกิ่งมากเกินไปพอโดนเพิ่มมันก็จะหยดลงที่พื้นดินนะครับพอโดนพื้นดินอาจจะไปเจอ คือไปลดรากเขานะครับรากเขาจะเสียหายรากไหมนะครับก็ไม่ถึงขนาดนั้นปกตินี้สารแพคโคนี้จะต้องฉีดบางๆเฉพาะที่ใบนะครับประมาณนี้ในเรื่องของการรองรับสารแพคโคเพื่อไม่ให้ ราดลงไป สู่ท้องกิ่งนั่นเองโดยหลักๆนะครับจำเป็นต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ อพอพอพอฉีดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปสัมพันธ์กับข้ออื่นนะครับว่าหลังจากฉีดแล้วสารแพคโคเนี่ยเราจะเอาไว้ตอนไหนอย่างไรหรือจะตัดตอนไหนนะครับ กรณีที่ ถัดไปนะครับการเก็บไว้นะครับจะต้อง ช่วยสังเคราะห์แสงได้นะครับคือต้องการให้ช่วยสังเคราะห์แสงนั่นเองนะครับไม่ว่ากิ่งแขนง ไม่ว่าจะเป็น กิ่งแขนงที่เป็นกิ่งกระโดงนะครับถ้าเราต้องการให้เขาช่วยสังเคราะห์แสงนะครับเพราะว่า บางบางบางทีนะครับมันก็จะไปสัมพันธ์กับกรณีที่ใบเราไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับเช่นกรณีใบมันอาจจะเป็นเชื้อรานะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของใบมันแก่จัดแล้วนะครับมันพร้อมที่จะร่วงอย่างนี้เป็นต้นพร้อมที่จะหล่นนะครับแต่ว่าบังเอิญยอดใหม่ก็ยังไม่มีมีแต่กิ่งแขนงอย่างนี้เป็นต้นก็สามารถที่จะเอาไว้ได้ สัมพันธ์เดี๋ยวจะ แนะนำเพื่อต่อข้อข้อเมื่อคู่นี้นะครับหลังจากฉีดสารเพคโคแล้วนะครับพอรองรับสารเพคโคแล้ว ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ครับสามารถเอาออกได้เลยนะครับใบกิ่งแขนงเนี่ยเอาออกได้เลยนะครับพอเอาออกนะครับมันจะประมาณสักสิบห้าวันนะครับ มันจะแทงยอดระหว่างการแทงยอดกับ กับ อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าตาตายอดกับตา ดอกเนี่ยมันจะมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นให้แต่งในช่วงจังหวะหลังจากที่ฉีดสารแพโคไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับให้ออกได้เลยนะครับสารแพโคนี้ประมาณนักสามวันก็ทำทำ ทำทำประสิทธิภาพแล้วนะครับห้าวันเอาออกนะครับก็จะเอาออกเรื่อยๆถ้าเยอะนะครับเอาออกเรื่อยๆแล้วตาฟอง ฟองดอกก็จะออกมานะครับมันก็จะ ออกมาพร้อมกันแต่ว่ามันจะ อ่าโดยปกติมันจะออกเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นตาตายอดนะครับแต่พอมันออกมาเราตัดกิ่งแขนงทั้งหลายทั้งมวลออกหลังจากฉีดสารแพคโคมันก็จะกลายเป็นตาดอกอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ประมาณนี้ ถัดไปเก็บไว้กรณีที่ต้องการดึงพลังงานเข้าสู่ท้องกิ่งนะครับ ดึงพลังงานเข้าสู่ท้องกิ่งนะครับกรณีที่เรายังไม่ได้ฉีดสารแพคโคนะครับมันเป็นจังหวะสักนิดหนึ่งนะครับกรณีที่เราสะสมอาหารในใบหนึ่งใบสองก็ตามนะครับเรามีความต้องการนะครับพอใบแก่จัดเราต้องการที่จะดึงอาหารดึงอาหารมันเราสังเกตที่ต้นว่าเอ๊ะท้องกิ่งเนี่ยมันมันควรจะสะสมอาหารไว้ที่ท้องกิ่งแล้วนะครับไว้ที่ท้องกิ่งให้เต็มที่อาจจะเป็นใบ รอบใบที่สองรอบใบที่สามที่ก่อนจะฉีดสารแพคโคนะครับเราก็สามารถไว้ ไว้กิ่งแขนงได้นะครับหรือหรือพวกแขนง ตามท้องกิ่งได้นะครับเพื่อให้เขาดึงพลังงานมาเพราะว่ายอดพวกนี้นะครับยอดพวกนี้มันจะมีพลังงานในเรื่องของการดึงพลังงานจากใบแก่มากเลยนะครับเพื่อไปขยายใบของเขานะครับเพื่อขยายใบเพื่อเสริมสร้างเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าเวลาใบมันแก่จัดถ้ามันมีกิ่งแขนงนะครับขึ้นแซมด้วยเนี่ยมันจะยอดงามมากเลยใบใหญ่ใบหนาอันนั้นแหละเป็นการดึงพลังงานออกมาจากใบเก่านะครับใบแก่เพื่อผ่านผ่านมาที่ท้องกิ่งนะครับเพราะว่าปกติแขนงมันอยู่ที่ลำต้นหรือโคนโคนกิ่งหลักนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาขยายใบเนี่ยเขาก็ดึงพลังงานจากใบแก่นะครับผ่านท้องกิ่งมาอย่างนี้ก็ควรควรเก็บไว้เช่นกันนะครับไปสักระยะหนึ่งเราสังเกตอาการใบแล้วก็สังเกตอาการท้องกิ่งมันรู้สึกว่าท้องหย่อนหย่อนเป็นท้องช้างแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็รอดูจังหวะก็ไปตัดออก ภายในห้าข้อตามที่กล่าวไปแล้วนะครับ ถัดไปนะครับ เราเก็บไว้ ในช่วงนี้สำคัญมากนะครับเก็บไว้ในช่วงที่ออก ออกไข่ปลาตาปูนะครับต้องเก็บไว้นะครับ นึกภาพกรณีที่เราฉีดสารแพคโคเรายังไม่เก็บผ่านไปห้าวันเริ่มเก็บนะครับหรือเจ็ดวันก็เริ่มเอาออกนะครับสารตัวนี้และหลังจากนั้นอีกสักห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งนะครับฟองตาเขาเรียกว่าฟองตาดอกมันจะออกมาตามตามที่เราตัดนะครับเราตัดออกตรงไหนมันก็จะออกตรงนั้นนะครับเนี่ยฟองตาสมมุติว่ามันออกมาแล้วเรามองเห็นว่าเอ้ยฟอร์มฟอร์ม ฟอร์มดอกมันออกมาเป็นไข่ตาไข่ปลาตาปูเห็นขาวๆปี้ๆออกมาหรือเป็นเม็ดข้าวสารอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับถ้าออกมาอย่าเพิ่งไปตัดนะครับอย่าเพิ่งไปตัดในเรื่องของกิ่งแขนงมันจะอยู่ด้วยกันก็ตามหรืออยู่ใกล้ๆกันก็ตามอย่าเพิ่งไปตัดออกนะครับเพราะว่าฟองดอกมันจะฝ่อนะครับมันจะเหี่ยวนะครับมันจะเหี่ยวแห้งไปเลยเนื่องจากว่าอ่าคือไม่ได้หมายถึงว่าที่เป็นกิ่ง แขนงมันจะแย่งอาหารนะครับมันเป็นการดึงดึงเขาเรียกว่าดึงพลังงานจากยอดนี่แหละครับผ่านตาดอกนะครับให้เขาให้เขาขยับไปจนถึงตีนหนูก่อนค่อยเอาออกนะครับมันจะฝ่อโดยอัตโนมัติเลยก็แปลกเหมือนกันพืชพืชทุเรียนนี้นะครับไม่เหมือนพืชอย่างอื่นนะครับอย่าเพิ่งตัดนะครับหรือเขาอาจจะซ่อมแซมในบาดแผลเขาหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะมีส่วนได้หรืออาจจะการลดการคายน้ำไปไหมหรืออาจจะเอาอาหารมาเลี้ยงไม่เพียงพอเพราะมันมีแผลอย่างนี้เป็นต้นก็เก็บไว้ก่อนรอให้เขาเป็นเหยียดตีนหนูค่อยเอาออกนะครับประมาณนี้นะครับย้ำนะครับว่าช่วงที่เป็นไข่ปลาตาปูเนี่ย ฟองดอกนะครับมันจะฝ่อนะครับอย่าเพิ่งเอาออกเพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนกิ่งแขนงกิ่งอะไรต่างๆนะครับก็มีประมาณเท่านี้หกข้อนะครับที่จะตอบข้อคำถามทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่ก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าเป็นทุเรียนเล็กก็อย่างที่กล่าวแล้วจะตัดได้ประมาณห้าข้อที่กล่าวมานะครับส่วนจะเก็บก็เก็บในขั้นตอนประมาณหกข้อนะครับเท่าที่ ศึกษามาแล้วก็มีประสบการณ์ก็มีประมาณเท่านี้อาจจะมีเยอะกว่านี้บางเซียนบางท่านอาจจะ ดูละเอียดแล้วก็คิดวิเคราะห์ลึกกว่าผมก็ได้แต่ผมก็รวบรวมมาพอเป็นแนวทางนะครับมาเสริมเติมบางส่วนที่ท่านมีอยู่หรือรู้อยู่ก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ